อาถามสักนิดนึง ผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่ วันก่อนก็เห็นชมอยู่นะ คุณวิทัยรัตนากรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาแทนที่คุณเศรษฐพุทธเป็นยังไง
ก็อย่างเรื่องที่ชมนะคะ ก็คือเรื่องที่ตอนสมัยที่แกอยู่ออมสินเนี่ยแกตั้งบริษัทขึ้นมาเป็นสินเชื่อรับจำนำทะเบียนรถ
อืม
อืมเพื่อเพื่อสร้างการแข่งขันในในตลาดจำนำทะเบียนรถ
ตลาดทะเบียนรถอืม
แล้วมันดึงดอกเบี้ยลงมาได้จริงๆจากแต่ก่อน
เมื่อรัฐเข้ามา อืม
เออเหมือนมีผู้เล่นรายใหม่เข้ามา
แล้วรายใหญ่ด้วย
เออแล้วก็จากเดิมเนี่ยเขาก็ชาร์จราคากันดอกเบี้ยแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยแล้วพอออม
อืมอืมอืม คุณวิทัยออมสินลงไปทำ
เออออมสินลงไปทำเนี่ยมันก็ลงมาเหลือ
สินเชื่อทะเบียนรถ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
อืมอืม
เออมันก็คือแสดงว่าคุณเชื่อในเรื่องของการแข่งขัน ถ้ามีผู้เล่นเพิ่มเออจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ประโยชน์อืมในฉันก็ชมในจุดนั้นนะคะเอ่อส่วนในเรื่องของเรื่องอื่นๆเรื่องของการดำเนินนโยบายการเงินเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงต่อไปมันจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างเอ่อเขาเรียกว่าโจทย์หินน่ะมันไม่รู้จะทำยังไง
อืม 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 อืม
ดอกเบี้ยก็ลดแล้วดอกเบี้ยนโยบายก็ลดแล้ว คุณวิทัยที่ชอบพูดเรื่องลดดอกเบี้ย
อืม
เจอกันนอกรอบแกก็บอกว่าโอ้ยต้องลดดอกเบี้ยช่วยคนเล็กคนน้อยอืม
ก่อนหน้านี้ใช่ไหม เออ คือไอเดียชอบลดดอกเบี้ย
ชอบเออชอบเอาไปในแนวทางที่
อืมอืม
สายสายพิราบอะสายที่จะให้นโยบายการเงินเนี่ย
เออเออ ไม่ใช่สายเหี่ยว
ผ่อนคลายไม่ใช่สายเหี่ยว
เออ
เออฉันก็บอกว่า แต่ว่าเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายอ่ะก็ลดมาแล้วเจ็ดสิบห้าสตางค์ ออมสินยังไม่ยอมลดเลย ออมสินน่ะตัวดอกเบี้ยสินเชื่อรายย่อย เอ็มอาร์
อืม
อาร์ เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม โอ อาร์ อะไรรายใหญ่ๆช่างมันเออของพวกรายย่อยๆเนี่ยของที่ดิฉันจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้แบงค์เนี่ยเอ่อ
อันนี้คือรายใหญ่อืม อืม
เอ็ม อาร์ อาร์ เนี่ยลดไปแค่สามสิบสตางค์
จากเจ็ดสิบห้า
จ่ายเจ็ดสิบห้า
อืม
เออ
แกว่าไง
แกก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้คำตอบนะแต่ว่าเอ่อแต่ว่ามันก็เข้าใจว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นไปเรื่องเป็นเป็นเรื่องของการไอ้ส่งผ่านนโยบายซึ่ง มันก็จะเป็นประมาณเนี้ยเออสิ่งที่จะบอกแกก็คือเนี่ยลดดอกเบี้ยอย่างเดียวลดดอกเบี้ยนโยบายอย่างเดียวมันไม่พอ
อืม
นะไหนคุณจะต้องไปกดดันให้แบงก์พาณิชย์เนี่ยลดดอกเบี้ยลงตามด้วยไหนคุณจะต้องไปกดดันให้แบงก์พาณิชย์เนี่ยเออลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยช่วยยอมปล่อยกู้ด้วยเอออันนี้มันก็ก็มันก็เป็นโจทย์ที่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีมากดปุ่มบอกให้ลดดอกเบี้ยลดเบี้ยลดดอกเบี้ยแล้วทุกอย่างมันจะมันจะไปไปตามสิ่งอย่างที่เราคิดดอกเบี้ยดอกเบี้ยสินเชื่อลง
อืม คือมันต้องส่งผ่านไปได้
ปล่อยกู้ได้มากขึ้นแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลยก็คือ
ถ้าแบงก์ยังไม่ปล่อยกู้ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ก็ไม่มีประโยชน์
ดอกเบี้ย ใช่ ดอกเบี้ยสินเชื่อถูกดอกเบี้ยจบเมื่อแบงค์ไม่แบงค์ไม่ปล่อยเนี่ย
เพราะมันมีความเสี่ยง
ถูกค่ะ
จะมีผู้ว่าแบงก์ชาติต้องแสดงฝีมือไปทำกลไกอะไร ให้แบงก์ยอมที่จะปล่อย
ถูกค่ะซึ่งโอเคอาจจะอาจจะไม่ใช่แค่ฝั่งผู้ว่าแบงก์ชาติอย่างเดียว
อืม อืม
แต่ว่าคลังเองเนี่ยก็ต้องช่วยด้วย
อืม อืม
นะคะ อย่างเช่นทำประกัน
อืม
สินเชื่ออะไรต่างๆถ้าอะไร
ที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย ก็กำลังทำอยู่ไม่เคยได้ยินเหรอ
กระบะพี่มีคลังค้ำ
เออแล้วก็มีอีกอันนึงเนี่ยจะมีสถาบันอะไรสักอย่างนะ
มี คนคนร่วม อ่าสถาบันประกันสินเชื่อ
เออ
นักก้า
นักกล้าไอ้ที่ไปซื้อประกันน่ะ
ใช่ ใช่สองปีแล้ว สองปีแล้วยังไม่เสร็จ
สองปีฮะ พูดมาสองปีแล้วเหรอ
พูดมาสองปีแล้วนักก้าเนี่ยโอ้โหจำได้ว่าท่านรัฐมนตรีช่วยเผ่าภูมิเนี่ย
ใช่ก็เป็นแกพูดทุกครั้งที่มาคุยกับผมเนี่ย
ถูกแล้วกลายเป็นว่า Financial Hub แซงหน้าจะเข้าสภาแล้วเนี่ยพรบ อะไรนะศูนย์กลางทางการเงินอ่ะ
อืมอืม
อืมซึ่งมันให้บริการเฉพาะคนที่ไม่ใช่คนไทย
อืม
เออในการที่จะแบบเปิดเสรีไม่ต้องขออนุญาต
อันนั้นเข้าแล้ว
อันนั้นกำลัง
ไอ้นักกล้ายังไม่ถึงไหน
นักก้ายังไม่ถึงไหนเลย
นักกล้านี่คืออธิบายง่ายๆคือสถาบันประกันสินเชื่อ
ค่ะ
อ่าเหมือนกับว่าคนจะกู้เงินแบงค์ไม่เชื่อถือเราไม่เคยมีประวัติประวัติเรามีปัญหา เราก็ไปซื้อประกันนี้ซะ แล้วประกันนี้เนี่ยไปกู้แบงค์แบงค์ก็จะมีหลักประกัน
ว่าถ้าถ้าเรา
แล้วจะปล่อยกู้ถ้าเราเกิดจ่ายไม่ได้มันจะมีประกันคุ้มอยู่
ใช่
เอาเหมือนกรณีคนจะประกันตัวน่ะที่ไปซื้อประกันน่ะนะ
อ่าก็คือถ้าเราถ้าเราเบี้ยวหนี้แบงก์รัฐบาลจะเป็นคนจ่ายตังค์ให้แต่ว่าเราก็ต้องจ่ายดอกแพงขึ้นอีกนิดนึงเพื่อไปซื้อประกันนั้น
อืม ใช่เออ ไอ้นี่เนี่ยยังไม่เสร็จ
อันนี้ไม่เสร็จสักที อันดีๆอันที่มันควรจะต้องออกมาช่วยคน
คือกระบะพี่มีคลังค้ำมันเล็กไป
ไม่มี
ถ้าเทียบกับไซส์
ไม่มีไม่มีใครเข้าทำไมไม่รู้ ไม่มีใครมาใช้ไอ้กระบะพี่มีคลังค้ำเนี่ยตกลงมีคนเข้าร่วมโครงการแบบหลักร้อยคนอ่ะอืม
ฮะ หลักร้อยเองเหรอ
ใช่เหมือนหมายว่าก็คือกว่ามันจะออกมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยเหมือนตลาดตลาดรถยนต์มือสองมันฟื้นแล้วราคามันค่อยๆค่อยๆปรับตัวดีขึ้น
มันกำลังฟื้นของมัน เออ อืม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 
แล้วก็กลายเป็นว่าเขาก็ไม่อยากจ่ายดอกแพงขึ้นอีกนิดนึงอืม
เออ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 
ก็เลยกลายเป็นว่าออกช้าไปผิดผิด timing ไปหมด
อ่าเพราะฉะนั้นกำลังพูดถึงผู้ว่าพรุ่งนี้ควรจะลดดอกเบี้ยไหม
พรุ่งนี้ฉันคิดว่าก็เอ่อ
พรุ่งนี้กนง.ประชุมยุคคนเศรษฐพุทธครั้งสุดท้ายนะ
อ๋อค่ะฉันก็เอ่อ
ครั้งสุดท้ายที่จะเป็นประธานการประชุมกนง.
ค่ะ
เออ
ก็คาดว่าแล้วกันคาดว่าน่าจะลดละเพราะว่ารอดูท่าทีไปแล้วหนึ่งครั้ง
อืม
แล้วก็ถ้าไม่ค่อยน่าจะดีก็น่ารอบนี้ก็น่าจะต้อง ลดวันนี้เพื่อให้มันออก ออกดอกออกผลในอีกหกเดือนถึงหนึ่งปีข้างหน้าซึ่งก็จะเข้าหกเก้าพอดี
คุณหมายคิดว่าลด เพราะกักมาสองทีแล้วไม่ได้ลดนะ
ใช่
สองครั้งแล้วที่ไม่ได้ลด
ใช่ ใช่
เพราะบอกว่าต้องการเก็บกระสุนไว้ดูความชัดเจน
อืม
และยังดูเศรษฐกิจยังดูดีอยู่ ก็ซึ่งหมายถึงไตรมาสหนึ่งสองที่ผ่านมาถูกไหม
ค่ะ
เอ่อแต่รอบนี้คุณหมายคิดว่า
ลดแล้ว
คิดว่าลด
อืม
อ่าแต่งานท้าทายของผู้ว่าคนใหม่ก็คือทำไง ที่จะทำให้มันส่งต่อไปถึง อ่าภาค
ให้มันถึงกระเป๋าตังคนนะคะเออก็คือให้ดอกเบี้ยสินเชื่อสินเอ่อดอกเบี้ยสินเชื่อมันลดจริงใช่ไหมลดภาระเราได้จริง
ดอกเบี้ยที่แท้จริง อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม
แล้วก็ให้แบงค์เนี่ยกล้าปล่อยกู้ซึ่งอันเนี้ยถึงดอกเบี้ยมันจะเป็น
อืม อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าแบงค์บอกว่าความเสี่ยงสูงเหลือเกินฉันไม่กล้าปล่อยเราก็
ไม่ถ้านักกล้าออกมามันก็กล้าอัตโนมัติถูกไหม
ซึ่งตอนนี้มันก็มีบสยทำได้อยู่แล้วเราไม่ต้องรอจนถึงนักกล้า
อืม
เออ
คือแบงค์เนี่ยถ้าคุณมีคนมีค้ำประกันให้อะทำไมถึงจะไม่ปล่อย
ถูก
ใช่ไหม
ถูกค่ะ ดังนั้นเนี่ยคือกลไกตอนนี้
เออ
มันมีไม่ต้องรอไม่ต้องรอนักกล้าก็ทำได้
อืม อืม
เออทำได้เลยนะเอ่อ
บสย
พี จี เอส
เออ
นะคะเอ่อรอบที่สิบสองเพราะว่ารอบที่สิบเอ็ดใช้ไปหมดแล้ว
อืมอืม
ห้าหมื่นล้าน
อืมอืม
รอบที่สิบสองปล่อยยัง
อืม
เอ่อมติครม.ออกยังนะคะอันนี้ทำได้เลยให้กับ
อืม อืมอืม
เอส เอ็ม อี
ครับ
อืมแต่ว่าก็ไม่ไม่มาสักทีรออยู่
ครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวภายในเดือนนี้ก็จะรู้อนาคตของนายก อาจจะรวมถึงคุณทักษิณด้วย
ค่ะ
อ่ะที่ศาลฎีกาศาลอาญาจะพิพากษาคดีหนึ่งหนึ่งสอง ยี่สิบสองสิงหา
ค่ะ
อ่ะได้เตรียมตัวอะไรบ้างไหม
เอ่อก็มีเตรียมเรื่องของ scenario ต่างๆใช่ไหมคะว่าถ้านายกชิงลาออกก่อนเป็นยังไงนะคะ ถ้านายกไม่ได้หมายถึงคุณแพทองธารไม่ลาออกแล้วโดนศาลวินิจฉัยให้ออกจากตำแหน่ง
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นนะคะซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็จะส่งผลต่ออายุของรัฐบาลที่เหลืออยู่
อืมอืม อืม
แตกต่างกันไปนะคะบางอันก็อาจจะยืดยาวหน่อยบางอันก็อาจจะยุบสภาเร็วเนี่ยเราก็ต้องเตรียมความพร้อม
อืม อืม อืม
ในส่วนของหลังบ้านเพื่อที่จะ
อืม
พร้อมสู้ศึกเลือกตั้งในแต่ละสถานการณ์มากกว่า
อืม อืม อ่าถ้าเกิด นายกโดนสมมติคุณชัยเกษมจะโหวตให้เขาไหม
ก็ตามนี้เลยค่ะตามที่ได้เคยประกาศไว้เหมือนเดิม
ถ้าเกิดบอกว่าจะยุบสภาหลังงบประมาณ แล้วจะดำเนินการสัญญากันเลยว่าเดี๋ยวเลือกตั้ง ปีนี้ยุบสภาภายในปีนี้แล้วเลือกตั้งโดยกำหนดให้ทำประชามติโหวตเรื่องรัฐธรรมนูญ อันนี้จะยกมือให้เลย
ไอ้โหวตให้เนี่ยไม่ไม่กังวลเลยกังวลว่าจะมีคนยื่นข้อเสนอมากกว่าหนึ่งคน คราวนี้ทำยังไง แยกกันไหม เจ็ดสิบโหวตให้อีกคนหนึ่งอีกเจ็ดสิบคนโหวตให้อีกคนหนึ่งไหม
ใครจะยื่นข้อเสนอจะมีใครแข่ง
จะมีใครแข่งอีกไหม
อ่ะของพรรคคุณไม่แข่งแน่เพราะคุณไม่มีแคนดิเดต
ไม่แข่งไม่แข่งใช่ไม่มีแคนดิเดต
ไม่มีแคนดิเดต
อ่ะตอนนี้แคนดิเดตก็จะเหลืออยู่แค่ คุณชัยเกษม
คุณชัยเกษมคุณอนุทิน
คุณอนุทินคุณพีรพันธ์
พลเอกประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์ นี่ไงมีตั้งสี่คน เผื่อคุณพีรพันธ์
อืม
อยากลุกขึ้นมาหรือว่าคุณอนุทินบอกว่ารับได้หมดเลย
อืม
ที โออาร์
อืม
นี้
อืม
อ่า
พลเอกประยุทธ์อ่ะ
ได้ได้แต่ว่าท่านคงไม่ลงมาแล้วท่านเป็นองคมนตรีแล้ว
เออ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  เออเพราะฉะนั้นจุดยืนก็ยังเหมือนเดิม
ใช่
ตอนนี้ประเมินเอาไว้
ค่ะ
โอกาสจะเป็นยังไง
โอกาสก็ คิดว่าน่าจะเป็นคุณชัยเกษม แบบเดิมนี่แหละแบบเสียงปิ่มน้ำนี่แหละแต่ว่ามันก็น่าจะประคองไปได้อีกสักระยะหนึ่ง
อืม
นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าจะเร่งทำผลงานช่วงนี้เขาเร่งมากโอ้โหเอากฎมุ้งกฎหมายอะไรเข้าพยายามทำนู่นนี่นั่นโน่นรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย
รถไฟฟ้านะ
Financial Hub ก็มานะคะ G Token ออกแล้วอะไรเงี้ยนะคะ
อืม หวยเกษียณก็โปรโมท
หวยเกษียณเออ
เออ
เออก็ดูเร่งเร่งทำเนี่ยถ้าถ้าเขารู้สึกว่าเขามี น้ำหนักมากพอความนิยมเริ่มขึ้นเนี่ยเขาอาจจะ ยุบสภาได้เร็วขึ้น
อืมอืม
อืม แต่ถ้าไม่เนี่ยก็คงต้องปิ่มน้ำกันไปอย่างเงี้ยไปเรื่อย
อ่ะ อืม ไอ้จริงๆคุณหมายคิดว่าพรรคจะได้สองร้อยเจ็ดสิบไหม เกินครึ่ง
ๆรอบหน้าเหรอคะ ก็เป็น ความหวังดีกว่า อืมหวังว่าอยากที่จะได้สองร้อยเจ็ดสิบขึ้น
ไม่มันมันก็ต้องอยู่บนความเป็นจริง
อืม ก็นี่แหละค่ะมันก็ ดิฉันเป็นพวกสาย สายมองโลกในแง่ร้ายอยู่แล้ว
อืมอืม
รอบที่แล้วที่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าดิฉันบอกได้สามสิบพอแล้วสามสิบ
มันมีความเสี่ยงนะระยะเวลาที่อาจจะมีปปชชี้มูล
ค่ะ
สี่สิบสี่คนซึ่งมีสสอยู่ยี่สิบห้าคน
ค่ะ
มันมีช่วงเวลาคาบเกี่ยวที่จะไปโยงเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะ
อ่ามันก็จะคาบเกี่ยว ใช่ก็คือแต่ว่าถึงว่าเราเอ่อเรื่องเรา
แต่ถ้าเลือกตั้งเนี่ยลงได้
เลือกตั้งลงได้แต่ว่าจะเอ่อช่วงที่หยุดปฏิบัติหน้าที่
แต่ถ้าเกิดยื่นไปฟ้องเนี่ยต้องหยุดทำหน้าที่สส
ใช่ค่ะ
ถ้ายังไม่ยุบสภา
เท่านั้นเองอืมแล้วก็ใช้เวลาสู้กันต่อในศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองไปเรื่อยๆ
อืม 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 อืม
อืมจนกว่าจะมี คำสั่งศาลออกมาว่าเป็นอย่างไร
อืมอืมเตรียมบ้างไหมเผื่อไว้บ้างไหมพวกนี้พรรคประชาชน
เผื่อ ก็มีค่ะแต่ว่าเราก็ยังคิดว่าเราแก้ได้หมดทุกข้อกล่าวหาที่ทางที่ทางปปชยื่นมา
อืม
อืมแล้วก็
อืม
ก็ไม่ได้รู้สึกว่า จะ เอ่อเป็นเหตุให้ต้องมีใครที่จะต้องถูกตัดสิทธิ์เนาะ
อืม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 
อืมแต่ว่าก็เตรียมความพร้อมไว้ในกรณีที่
ครับ
เป็นเลวร้ายที่สุดเหมือนกันนะก็มีเตรียมคนเตรียมอะไรอะไรเงี้ยกันไว้อยู่เหมือนกัน
อืมอืม เผื่อไว้หมด
เผื่อไว้ค่ะ
คิดในแง่ร้าย
ถึงไม่ต้องถึงก็คือเราก็คิดอย่างนี้ว่าถึงไม่มีใครโดนตัดสิทธิ์อะยังไงเราก็ต้องเราก็ต้อง เทรนรุ่นใหม่ขึ้นมาอยู่ดี
อืมอืม
นะคะเราไม่สามารถที่จะ ขับเคลื่อนต่อด้วยคนเท่านี้อยู่แล้วอ่ะมันก็ต้องทำมันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
อืมมันก็มาประจวบเหมาะพอดี
อืม ครับอ่ะเดี๋ยวตามดูกันต่อได้คุยกันหลายเรื่องทีเดียว
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็ตกลงเรื่องกัมพูชาเดี๋ยวคงค่อยๆซาละ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ไอ้พูดถึงกัมพูชาเนี่ยพรรคเสียหายไปไหมกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับการแสดงออกของพรรค
เอ่อก็คิดว่า
กับกระแสที่เกิดความรักชาติอย่างมากมาย
ก็คิดว่าก็อาจจะมี มีบ้าง <coughs> บางส่วนที่อาจจะยังไม่ยังไม่เข้าใจ
อืม อืม
ในในจุดยืนของพรรคในหลักการที่ที่เราถือ
อืม อืมอืม อืม
เอาไว้นะคะ
อืม
ก็อาจจะแล้วมันเป็นเรื่องของอารมณ์เยอะในช่วงนี้ก็อาจจะก็อาจจะต้องสูญมีการสูญเสียความนิยมไปบ้างแต่ว่าคิดว่าเมื่อเวลาผ่านไปคนน่าจะมองกลับมาแล้วก็เข้าใจเรามากขึ้นว่า
อืม ครับ อันนี้มันจะโยงถึงคะแนนนิยมเลือกตั้งถูกไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้มันเป็นปัจจัยที่แทรกขึ้นมาแล้วพรรคก็โดนอยู่พอสมควรถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ซึ่งถ้าเรา play safe จริงๆเนี่ยเราโหเราไม่ต้องออกมา
อืม
ลุยในหลายๆเรื่องก็ได้อยู่เงียบๆนิ่งๆก็ได้แต่ว่าพอพอมันเป็นเรื่องหลักการเมื่อไหร่เนี่ยเราก็คิดว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องเป็นเสียงแห่งสติ
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
ในการที่จะ ไม่ให้สถานการณ์มันเลวร้ายไปมากกว่านี้ในในมุมมองของทั้งมุมมองของสากลด้วยแล้วก็มุมมองของในด้านสิทธิมนุษยชนด้วย
อืมอืม อืมอืมเอาเพราะฉะนั้นหวังว่าเวลาหรือเชื่อว่าเวลา จะเป็นคำตอบ
ใช่ค่ะ
เมื่อถึงเวลานั้น อ่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เอาไม่ให้ร้องเพลงหรอกเพราะว่าขนาดกิจกรรมของพรรคยังเลิกเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเข้าสู่การเลือกตั้ง
เอ๊ะวัน วันไหนนะที่ยกเลิกไปอ่ะ
เนี่ยค่ะวันที่แปดเนี่ยที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ยครบรอบ
เออตอนแรกจะมีคอนเสิร์ตนะ
วันที่แปดวันที่เก้าใช่ค่ะ
ที่ครบรอบปีพรรคอ่ะ
ใช่ค่ะก็ยังต้องเลื่อนเลย
เออ
อืม
ไม่อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องร้องเพลง
<laughs> เย้
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
อ่าและนี่คือกรรมกรข่าวคุยนอกจอท่านผู้ชม